สวัสดีครับ ช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนเนี่ยนะครับ สินทรัพย์ที่ร้อนแรงที่สุดคงหนีไม่พ้นทองคำแต่คำถามก็คือไอ้กระแสตื่นทองที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันใกล้จะจบแล้วหรือยัง วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ
ก็คือเรื่องมันเริ่มจากตรงนี้เลยครับ ราคาทองคำเนี่ยเพิ่งจะพุ่งพรวดทะลุเพดานไปทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์โอ้โห เรียกได้ว่าฮือฮากันทั้งวงการเลย
แต่ในขณะที่ราคาทองทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ย มันก็มีเรื่องที่น่าคิดเกิดขึ้นครับว่าทำไมนักลงทุนรายย่อยถึงเหมือนจะเริ่มถอดใจกันแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่แหละครับคือปริศนาที่เราจะมาคลี่คลายกัน โอเคครับ ประเด็นแรกเลย กระแสทองที่ว่าร้อนแรงเนี่ยมันเริ่มแผ่วลงแล้วครับ โดยเฉพาะสัญญาณจากฝั่งนักลงทุนรายย่อยที่ดูจะชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด เรื่องนี้ไม่ใช่การคาดเดานะครับ เพราะว่ามีข้อมูลจากนักวิเคราะห์ของ JP Morgan เลย ที่เขาชี้ชัดๆเลยว่า พอเริ่มไตรมาส 4 ปุ๊บ แรงซื้อทองจากรายย่อยก็เริ่มเบาลง ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่น่าจับตามากครับ
แล้วพอมาดูตัวเลขจริง ๆ นะครับ ยิ่งชัดเลย คือปริมาณการถือทองผ่านกองทุน ETF เนี่ย มันลดลงไปถึงเกือบ 2%ถ้าเทียบกับตอนที่พีคสุด ๆ เมื่อวันที่ 21 ตุลาที่ผ่านมา ก็เป็นการตอกย้ำเลยว่าเทรนด์มันเริ่มเปลี่ยนจริง ๆ
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมตอนนี้มันถึงแผ่วลง เราต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันหน่อย นั่นก็คือช่วงไตรมาสที่ 3 ซึ่งเป็นช่วงที่ตลาดคึกคักสุดๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มเย็นลง ภาพเนี้ยเทียบให้เห็นจะๆเลยนะครับ ฝั่งซ้ายคือไตรมาส 4 ปี 2025 ที่ทุกอย่างเริ่มชะลอตัว ส่วนฝั่งขวาคือไตรมาส 3 ที่เป็นช่วงเวลาของการไล่ซื้อทองกันแบบ โอ้โห เรียกว่า frenzy หรือบ้าคลั่งเลยก็ได้ คือบรรยากาศมันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ
และถ้าดูเป็นตัวเลขนะครับ จะเห็นว่าช่วงไตรมาส 1 กับ 2 เนี่ย ความต้องการลงทุนทองคำโดยรวมทั้งทองแท่ง เหรียญ และก็ ETF เนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 ล้านดอลลาร์ แต่พอเข้าไตรมาส 3 เท่านั้นแหละครับ ตัวเลขกระโดดไปเป็น 60,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
แล้วทำไมไตรมาส 3 มันถึงพุ่งขนาดนั้นล่ะคำตอบหลักๆ ก็คือนักลงทุนเนี่ยเขาหันมาใช้ทองคำเป็นเหมือนหลุมหลบภัยครับ คือใช้ป้องกันความเสี่ยงจากตลาดหุ้นกันมากขึ้น พอตลาดหุ้นดูเสี่ยง คนก็วิ่งเข้าหาทองคำเพื่อความอุ่นใจนั่นเอง
มาถึงประเด็นที่ 3 ครับ ที่น่าสนใจคือ ผู้เล่นในตลาดทองคำเนี่ยไม่ได้มีแค่รายย่อยนะครับ แต่ยังมีผู้เล่นรายใหญ่อย่างธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆด้วย
ดูข้อมูลในตารางนี้สิครับ น่าทึ่งมาก ในไตรมาสที่ 3 เนี่ย ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคำเพิ่มเข้าไปในคลังสำรองถึง 220 ตัน คือเพิ่มขึ้นจาก 170 ตันในไตรมาสก่อนหน้า แล้วมันก็ทำให้สัดส่วนทองคำในเงินสำรองทั้งหมดเนี่ย เพิ่มจากประมาณ 24%เป็นเกือบ 27%เลย เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ระดับประเทศเองก็ยังมองหาความมั่นคงจากทองคำเหมือนกัน เอาละครับ ทีนี้มาดูพระเอกของงานกันเลย นั่นก็คือการพุ่งขึ้นของราคาที่ทำลายทุกสถิติ เราจะมาไล่ดูกันครับว่า เส้นทางการไต่สู่จุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ มันเป็นมายังไง คือการไต่ระดับเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2022 แล้วครับ ตอนนั้นราคายังอยู่แถวๆ 1,617 ดอลลาร์ต่อออนซ์เอง จากนั้นก็ค่อยๆ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเร่งสปีดแบบติดเทอร์โบเลย ในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 แล้วก็พุ่งไปแตะจุดพีคสุดๆ ในประวัติศาสตร์ที่ 4,381.21 ดอลลาร์ ในวันที่ 20 ตุลาคมปี 2025 ก่อนที่ราคาจะย่อตัวลงมาหน่อยในปัจจุบัน และถ้าจะสรุปการวิ่งขึ้นทั้งหมดนี้ในตัวเลขเดียว ก็คือตัวนี้เลยครับ 170%นี่คือผลตอบแทนทั้งหมดที่ทองคำทำได้ จากจุดต่ำสุดในปี 2022 มาถึงจุดสูงสุดในปี 2025 โอ้โห เป็นการปรับตัวขึ้นที่มหาศาลจริง ๆ ครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะลองเอาการพุ่งขึ้นของราคาครั้งนี้เนี่ยไปเทียบกับในประวัติศาสตร์ดูบ้าง เพื่อเราเห็นภาพรวมที่กว้างขึ้นว่า เอ๊ะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ประวัติศาสตร์สอนเราว่า เวลาที่ราคาทองคำมันพุ่งขึ้นแรงๆ ครั้งใหญ่ๆ เนี่ย มันมักจะตามมาด้วยช่วงที่ราคาอ่อนตัวลงเป็นเวลานาน ย้ำนะครับว่าเป็นเวลานาน นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่เป็น pattern ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แล้วพอเรามาจัดอันดับการวิ่งขึ้นของราคาทองครั้งใหญ่ๆในรอบ 50 ปีที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่ารอบล่าสุดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 3 เท่านั้นเองนะครับ ยังเป็นรองการพุ่งขึ้นแบบสุดๆ ในช่วงปลายยุค 70 แล้วก็ตลาดกระทิงช่วงปี 2000 ถึง 2011 ซึ่งข้อมูลนี้ให้มุมมองที่น่าสนใจกับเรามากเลยทีเดียว ดังนั้นข้อสรุปที่น่าคิดก็คือ การที่แรงซื้อทองคำมันชะลอตัวลงที่เราเห็นกันอยู่นี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่ดูเหมือนว่ามันกำลังเดินตามรอยประวัติศาสตร์ ตาม pattern เดิมๆที่เราคุ้นเคยกันดี และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับว่า แล้วอนาคตล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นแค่การหยุดพักชั่วคราว หรือว่านี่คือสัญญาณของจุดสิ้นสุดของยุคทองในรอบนี้กันแน่ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับในแวดวงการเงินช่วงปีที่ผ่านมา คือมันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นแบบเงียบ ๆ แต่ส่งผลสะเทือนไม่น้อยเลย และมันก็เกี่ยวกับสินทรัพย์ที่คลาสสิกที่สุดอย่างทองคำนี่แหละครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับด้วยตัวเลขแค่ตัวเดียว ตัวเลขที่ว่านั่นก็คือ 12 ครับ 12 มันคืออะไร ก็คือจำนวนเดือนติดต่อกันเป๊ะๆเลยครับ ที่ธนาคารกลางของจีนเนี่ยเขาเดินหน้าเก็บทองคำเข้าคลังเพิ่มเรื่อยๆ แบบไม่มีหยุดเลย คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ แต่มันบอกเป็นนัยๆเลยว่านี่คือกลยุทธ์ที่เขาตั้งใจทำ โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันที่ข้อมูลล่าสุดเลยดีกว่าครับ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ดูจากตารางนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวเลขทางการเนี่ย ปริมาณทองคำในหน่วยทรอยออนซ์จากเดือนกันยามาตุลาเนี่ย มันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่จุดที่น่าสนใจจริงๆ คือมูลค่าของมันนี่สิครับ คือมันพุ่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่แค่เดือนเดียวนะครับ ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตลอด และเป็นเทรนด์ที่ยาวนานมาก พอเรามาดูเป็นไทม์ไลน์แบบนี้นะครับ โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย คือมันเป็นการซื้อต่อเนื่องแบบมาราธอนจริง ๆ ครบ 1 ปีเต็มๆ ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า ไอ้ตัวเลขทางการที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันคือทั้งหมดของเรื่องราวแล้วจริง ๆ เหรอ ใช่ครับ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า ตกลงแล้วนี่คือเรื่องราวทั้งหมดจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่ามันมีคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่า ย้ำอีกครั้งว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จีนรายงานแค่เพียงผิวเผินเท่านั้น คือพูดง่ายๆว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ที่เราเห็นเท่านั้นเอง
และไอ้คำถามนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้เรื่องราวมันน่าติดตามขึ้นไปอีก
อ่ะ เรามาสรุปสถานการณ์กันหน่อยนะครับ คือข้อเท็จจริงที่เรามีตอนนี้ก็คือ จีนกำลังซื้อทองคำแถมยังทำต่อเนื่องมาเป็นปีแล้วด้วย แต่ปริศนามันอยู่ตรงที่ว่า ตัวเลขที่เราเห็นกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลขทั้งหมดจริง ๆ ก็ได้
มันก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆไว้ครับว่า ตกลงแล้วกลยุทธ์ที่แท้จริงเบื้องหลังการทุ่มซื้อทองคำมหาศาลครั้งนี้ ซึ่งอาจจะเยอะกว่าที่เราเห็นในรายงานทางการด้วยซ้ำเนี่ย มันคืออะไรกันแน่